ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอ Tutorial ในองค์ประกอบที่ 1 ในคลิปนี้จะเป็นขั้นตอนการเพิ่มข้อมูล เรื่อง ผู้รับผิดชอบดูแลด้านต่างๆ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเลือกองค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการข้อมูลด้านความปลอดภัย จากนั้นทำการเลือกผู้รับผิดชอบดูแลด้านต่างๆ ทำการเลือกแฟ้มเอกสารผู้รับผิดชอบดูแลด้านต่างๆ จากนั้นทำการบันทึกรายการ ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของแฟ้มเอกสารที่เพิ่มลงไป สำหรับการเพิ่มข้อมูลผู้รับผิดชอบดูแลด้านต่างๆ โดยใช้ระบบกึ่งอัตโนมัติ สามารถทำได้โดย เลือกระบบร่างผู้รับผิดชอบดูแลด้านต่างๆ กึ่งอัตโนมัติ ทำการเลือกรายการและผู้รับผิดชอบรายการ เมื่อทำการเพิ่มผู้รับผิดชอบดูแลด้านต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นบันทึกรายการ ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่เพิ่มอีกครั้งหนึ่ง